สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ วันนี้ มาพบกันอีกแล้วครับในเรื่องของหวย วันนี้จะนำเสนอเลข หลักสิบบนนะครับเป็นการวิเคราะห์เลข สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพื่อเป็นการนำไปใช้ในการเสี่ยงโชคในการ ผสมผสานตัวเลขนะครับ งวดที่แล้วเข้าครับหลักสิบบนนะครับ เป็นการวิเคราะห์งวดนี้อาจารย์ดูแล้วคิดว่า ไม่น่าจะเดินต่อนะครับนี่เป็นแค่การ วิเคราะห์การวิจัยครับ อาจจะ มาก็ได้หรือ ไม่มาก็ได้ครับ แต่อาจารย์ก็ ทำนายว่างวดนี้ไม่น่าจะมานะครับ คืองวดวันที่ 16 ตุลา 2562 นะครับ ไม่น่ามา เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ สำหรับ VIP งวดที่แล้วก็ได้ 7 ได้ 1 ได้ 9 แต่ว่า จับคู่ชุด พลาดไปครับ แต่ว่าเลขได้ครบ 3 ตัวเดี๋ยวเราไปดูกันว่า VIP 9,000 มีเลขอะไรเน้นๆครับ แต้มครั้งที่แล้วก็มี 6 แต้มเน้นๆงวดนี้จะเน้น แต้มแค่ตัวเดียวครับร้อยสิบหน่วยหลัก10 10 หน่วยบนแล้วก็ 10 หน่วยล่างนะครับ เป็นการ กระชับเลขให้ แม่นยำให้น้อยชุดยิ่งขึ้นนะครับประหยัดเงิน ถูกทีนึงก็ถูกกันเป็นล้านๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่ VIP หลุดออกไปหรือไม่ตั้งใจมือไปโดนก็แอดเข้ามาใหม่นะครับอาจารย์ก็จะนำ9ห้อง VIP เหมือนเดิมงวดนี้ระวังนะครับ3ตัวตรงๆ2ตัวตรง2ตัวล่าง วันนี้จะต้องโปะเจ๊ครับ อาจารย์คัดแล้ว เชิญครับย้ายโอกาสทองของท่านหลุดลอยไป VIP ใหม่ที่ยังไม่ได้สมัครก็ขอเชิญนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขกันต่อไปนะครับ นี่คือการวิเคราะห์เลขครับการคำนวณการเฟ้นหาการทำนายว่าอะไรจะเกิดขึ้น ว่ามาไม่มานะครับ วันนี้ไปดูกันที่อาจารย์บอกว่าไม่น่าจะมาต่อ ท่านจะชอบไหมถ้าไม่ชอบก็คิดซะว่าเอาไปใช้มันมาก็ได้ครับแต่อาจารย์เขาบอกว่า ไม่น่าจะมานะครับโอเค ครับนี่คือเลข หลักสิบบนครับที่เข้ามาตลอด แล้วก็เช่นเดิมครับอาจารย์ก็ทำนายว่า งวดต่อไป ไม่น่าจะมาครับ ทีนี้ก็ดูสถิติไปนะครับ งวดที่แล้วเข้านะ วันนี้อาจารย์คิดว่า ไม่น่าจะเข้าครับ ดูกันไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเลื่อนให้ดู สูตรนี้นะครับไม่น่าจะมา ส่วนหลักหน่วยบนเดี๋ยวอาจารย์จะคัด มาให้อีก กลุ่มหนึ่งครับหมดแล้วก็ หลุดไปนะหลักหน่วย หลักสิบนี่ ห้อง VIP นี่เจ๋งมากๆครับแล้วก็ไอเด่นตัวเดียว แต้ม10หน่วย วันนี้จะฟันธง ตัวเดียวกับแต้มอ่ะ นี่แหละครับเลขหลักสิบ ครับงวดที่แล้วก็เด่น 91245 ออก 197 นะครับ งวดต่อไปนะครับที่จะถึงเนี่ยคืองวดวันที่ 16 ตุลาคม 2562 ครับ This is 10 T up I think not come ครับเดี๋ยวเราไปดู ข้อมูล ที่เข้า VIP นะครับเดี๋ยวดูกัน ครับนี่คือห้อง VIP 9,000 ครับ ยกมาให้ดูครับ ย่อๆ บางข้อมูลครับ อย่างหลักสิบบนนี่ครับเด่น9กับ1ครับ หลักสิบบน นี่ก็เด่นบน110หน่วยครับฟันธง1ตัวเดียวงวดใหม่นี่ก็เชิญครับมาดูว่าเป็นเลขตัวไหนครับฟันธงตัวเดียวเหมือนกันครับ แล้วก็อีกสูตรนึงครับ สูตรนี้ฟันธง9ตัวเดียวครับเด่น10บนนะครับ10บน ออก197นะครับ นี่สำหรับท่านที่อยากจะเป็น VIP ครับก็เชิญตามนี้นะครับ นี่ VIP 9,000 นะครับ1 ปี 9,000 บาทครับ อาจารย์คัดให้สุดหัวใจเลยครับ วันนี้มีทีเด็ดครับขอเชิญสมัครเข้ามาได้เลย อาจารย์คัดเน้นๆมีทีเด็ดครับ จะเป็นเลขอะไรก็เชิญครับ ส่วน VIP 1,900 ก็ 6 เดือนครับ 1,900 ส่วน 9,000 นี่1 ปีเต็มๆครับแล้วก็คัดเลขเน้นกว่าแล้วก็ไวกว่าครับ เน้นๆครับ เพื่อตอบแทนท่านที่ ไว้วางใจกันมาครับ อาจารย์ทำเต็มที่ครับ ท่านก็เอาไปใช้คัด เอาไปผสมผสานครับไม่ดู อาจารย์อื่นห้องอื่นเว็บอื่นตรงช่องไหนก็แล้วแต่นะครับ เอาไปผสมกันได้ครับ ชัวร์ๆเน้นๆ อาจารย์ก็จะสรุป3ตัวให้เด่นๆนะครับ ขอเชิญครับยินดีต้อนรับ นี่แล้วก็ฟันธงตัวเดียว9เนี่ยครับ อีกชุดหนึ่งห้อง VIP 2 กับ 7ก็มาอีกชุดหนึ่ง ก็ครบพอดี197ครับ ส่วน10บนงวดใหม่นี้ ที่อาจารย์บอกว่า ไม่น่าจะมานะครับวันนี้ก็ หลัก10ไม่น่าเดินต่อแต่อาจจะสลับหลักก็ได้ครับไปอยู่หลักอื่นแทน อยู่หลักหน่วยก็ได้ครับ หลักหน่วย หรือท่าน คิดว่าชนกับของท่านแล้ว ว่ามันมีหลักสิบอยู่ในเนี้ยก็ แล้วแต่ครับเพราะว่า นี่เป็นการ วิเคราะห์ เจาะลึกเจาะ คาดคะเนครับแบบทำนายหัวยังไม่ออกครับ หัวยังไม่ออกแล้วก็ยังไม่รู้เรียกอะไรแต่อาจารย์ คำนวณหลายๆสูตรแล้วก็ น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ขอเชิญสมัครเข้ามาได้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดวิดีโอแค่นี้อาจารย์ก็วิเคราะห์อยู่ตรงนี้ สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่าน หลับฝันดีนะครับ เมื่อที่แล้วห้อง VIP อีกชุดหนึ่งคือ เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกชุดหนึ่งตรงนี้ ครับแล้วก็มีชุดนี้อีกชุดนึงครับชุดสรุป มาอย่างน้อย1 ถึง 3 ตัวครับที่คัดออกมา ในแต่ละสูตรแล้วครับก็เอาไปเล่นหวยแพรนะครับ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะคัดให้อีกครับ แต่ละสูตรแต่ละ งวดนี้คัดกัน ยากมากครับแต่ ถูกต้องครับโอเคนะครับคืนนี้สวัสดีครับ